อืม หาเกมอะไรเล่นดีกว่า หืม ปกแบบนี้ เฮ้ย เปิดตำนานใหม่ไหมวะ ก็ต้องสวัสดีด้วยนะฮะ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วฟินิชไลน์ฟอร์มกับเกมอะไรก็ไม่รู้ที่ผมไปเห็นมาซึ่งมันน่าเล่นดีอะที่เห็นจากภาพอะนะ เพราะว่าแบบ เอาจริงไหมมันเหมือน Palworld เลยอะที่ผมเห็นนะ <laughs> เฮ้ยผมว่าน่าจะแนวเดียวกันว่ะโอเค อันนี้เขาให้เราทำอะไรอะตาม quest ไปก่อนแล้วกัน คลิปนี้ฟิลไม่มานะ เพราะว่าผมจะมาทำการอ่าแอบเล่นก่อนนั่นเองนะฮะ ไป let's go ออกสำรวจโลกกว้าง วู้ โดด โดด เฮ้ยมีมี stamina ด้วยนี่หว่าโอ้ลืมลืมเห็นลืมเห็น โอ้โห อันนี้คือเขาเขาให้เราไปไหนอ่ะ โอ้ปีน ปีนได้ด้วย อ๋อ ติดติดติดเออ เจริญ <laughs> เอาเป็นว่าให้ไปถึง quest ก่อนแล้วกัน เหมือนต้องไปทางนี้ฮะ อ๋อ จับโปจับโปเกมอนแน่แน่เลย เอ้ย อันนี้ใครอ่ะ ไม่รู้ ไปจับโปเกมอนแน่เลยเนี่ย อืม Power โอ้โห นี่ นี่มันไม่ใช่แค่ใช่นะมัน มันแบบ ใช่เลย แล้วเขาแล้วเขาคนนี้คือใคร อ่ะ ย่อ อ่ะ ย่อ ย่อ ช่วงนี้ขอตัดแป๊บนะทุกคน เดี๋ยวผมกลับมา หรือให้เราตัด ตัด ตัด ตัดไม้งี้เหรอเลือกสูตร อ๋อ เหมือนจะให้เราตัด ตัดไม้ชัวร์เลย เอ้ย จริงๆด้วย <laughs> ให้เราตัด ตัด ตัดไม้ โอเค วัสดุไม้ ไม้ อืม เรามีไอ้นี่ทำไม ตีมันลูก ตี เอา ขุดต้นไม้ ขุดลูก ขุด เฮ้ย เอะถ้าผมเล่นอะไรผิด ผิดพลาดก็ผมขอโทษด้วย อันนี้คือ first time ผมจริงๆนะทุกคน <laughs> เล่นไม่เป็นด้วยซ้ำเปิดที่กล่องมาถึงอันเนี้ยนะ ใช้ไม้ห้า อันนี้มีหินกับไม้ โอเค เหมือนเราต้องขุดไม้กัน เล่นเหมือน Minecraft เลย โอเค ข้ามช่วงฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ที่ผมมีขวานแล้วนะ พร้อมไป ตัดต้นไม้แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย โห ได้ ได้ ได้ง่ายขึ้นจริงว่ะ โอเค เฮ้ย โอ้โห นี่มันก็ Minecraft เลยนี่หว่า <laughs> เฮ้ย Minecraft บวก Ark บวก Power Palworld อ่ะ เอ้ย ใช่เลยอ่ะ บวกโปเกมอนด้วยนะ ผมบวกให้ อืม อืม ถ้าสมมติเกมแบบนี้ผมว่า <laughs> น่าจะมีแค่ part เดียวนะทุกคน <laughs> ใช่ ผมให้แค่ part เดียวพอ แล้วเราจะกลับไปที่ Roblox กัน โอเค ตัดช่วงฟาร์มเหมือนเดิมครับทุกคน ผมรู้ทุกคนไม่อยากดูการฟาร์มหรอก ขนาดผมผมยังไม่อยากดูเลย โอเคฮะกลับ กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับของที่ค่อนข้างจะเต็มแล้วนะฮะช่วงนี้ปะได้เวลาออกไปสำรวจ let's go อืมกระโดดไปเลยวิ่งเออโอ้โหโอ้โหโอ้ ผมผมทำอะไรวะเนี่ยเกือบโอ้โห ไม่รอด เฮ้ยโอเคตัวละครว่ายว่ายน้ำเป็นนะโอเคโอเคโอเค นึกว่าตัวละครว่ายน้ำไม่เป็นโอ้ว่ายน้ำเป็นนี่คือจบจบแน่ๆโอเคไป let's go เฮ้ยตรงนี้คืออะไรแร่เอ้านี่ก็ขุดเลยดิ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอา โอ้หมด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 เร็วเกินโอ้ วิ่งไปไหนต่อดี คือเกมนี้มีจุดประสงค์อะไรอะฮัลโหล ผมผมว่า อืม ผมทำเลยผมรู้แล้วว่าผมทำอะไรดีทุกคน อ้าวทุกคนทำไมอยู่ดีผมก็มาโผล่ที่แมปประตูกันนะใน Roblox อืม น่าสงสัยจังเลยอ่ะทำไมผมถึงมาโผล่ได้นะ <laughs> โอเค คลิปนี้ผมก็ เกมเมื่อกี้ก็คือแบบผมกลับไปเล่นไมผมกลับไปเล่น Minecraft กับฟิลน่าจะดีกว่านะผมว่า <laughs> โอโอเคปะเราไปเล่นหนีผีในเกมประตูกันดีกว่าปะ let's go โอเคเข้ามาแล้วซื้ออะไรดีอ่ะ อ่าโอ้ใช่สิ่งที่ควรซื้อที่สุดเลยไฟฉายนั่นเองปะ ใช่เกมเกมนี้ผมค่อนข้างที่จะเล่นบ่อยอยู่แล้วก็แต่ก็ไม่ค่อยผ่านเยอะเท่าไหร่อะนะก็ปะ เราไปลุยกันเลย let's go The Hotel ชึบเปิดมาไม่มีโอเค เฮ้ย ผมอยากเล่นด่านเหมืองอะแต่ ยังยังยังไม่เคยผ่านด่านร้อยแมปเอ้ย แมปอ่าโรงแรมด้วยซ้ำอะ โคตรแย่เลย <laughs> Let's go ประตูสอง แล้วก็ โหด่านด่านนี้มาตั้งแต่เนิ่นๆเลยอ่ะโอ้เกิน มีไม้กางเขนไหมเอ่ยไม่มี เฮ้ย ประตูเปิดเร็วเกินโอ้โห เอ๊ะ เมื่อกี้เสียงอะไรนะคืออ๋ออยู่ข้างๆนี่ นี่หว่าประตูมองไม่เห็นผมขอโทษ โอเค รีบเดินไปเลยแล้วกันนะฮะจังหวะนี้ เมื่อกี้สองไปสี่เอ้ยสามดิพูดผิด เฮ้ยไฟไฟกระพริบไฟไฟกระพริบ เตรียมเลย ฟังเสียงก่อน เอ้ยจึ๊บไม่โอ้โหเกือบกดเข้าไม่ทันนะโหล <laughs> ดีเลยเกิน จึ๊บ <laughs> นึกว่าเมื่อกี้ผมจะไม่รอดแล้วด้วยซ้ำนั่นน่ะเมื่อเมื่อกี้คือแบบ มันอะ อ๋อมือผมไปโดนเมื่อกี้คือมันแบบดีเลยโคตรอะหกไปเจ็ด จึ๊บ ปึ๊บ เหมือนจะอยู่ห้องโอเคป่ะเอ้า <laughs> กดผิดอีกแล้ว ซึบโอเคได้กุญแจแล้วเราก็ไปกัน let's go กดค้างเฮ้ยมา ผมอยากวิ่งหนีหนีซีกว่ะ เฮ้ยเสียง ไปเก้าไปสิบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ไม่ไม่มอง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 อะไรทั้งนั้นอะไม่มอง เอ๊ะก้มก่อนเผื่อโผล่อีกโอเคไม่มี สิบไปสิบเอ็ด เฮ้ยจึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ไปสิบสอง <laughs> ขอแวะหน่อย มันต้องแวะจริงๆเพราะว่า เพราะว่าผมหิว เฮ้ยจึ๊บเอ้ยมาว่ะมามา มารอบนี้ผมจะไม่ประมาท ผมจะไม่ประมาท ชึบเข้าเลย โอ้ไม่ได้กินผมหรอกโอ้ชิวๆชิวๆบอกเลย เออชึบ ไปลองเดินในความมืดไปก่อน ถ่านไฟฉายกำลังจะหมดในอีกไม่ช้า เสียงอะไร ยาน่ะ ชึบ มันบรรยากาศมัน ฮะ อุ้ย โอ้ โคตรมืดเลยเปิดไฟก่อนเมื่อกี้ สี่ก็ต้องเป็นสิบห้าสินะ ตรงนี้ โอเคเก็บก่อน ถามทำไมไฟฉายมันไม่มีฟิวหรืออะไรไม่ใช่ฟิวอ่าไอ้นั่นน่ะไอ้ถ่าน นี่ดวงผมเกลือขนาดนี้เลยอ๋อนี่ไงโอเคพูดปั๊บก็มาเลยโอเคสวย มา เก็บต่ออุ้ย โตลมโตลมโตลม <laughs> เฮ้ย อยู่ไหน เมื่อกี้เสียงอะไรนะฟิฟ เฮ้ย อ้าว อ้าวขี้โม <laughs> เอ๊ะสงสัยผมจะคิดไปเองเนี่ยตรวจดูทั่วๆแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยโอเคผมคิดเองแหละทุกคนไป โอ้โห โคตรมืด โอ้เอ้ยเนี่ยฟิปอีกแล้ว ฮะ เสียงหลอกเออ หลอกให้ตายใจ แล้ว หลอกให้ตายใจไปน่ะ แล้วเราก็ตาย ตายจริงอ่ะ นี่เพิ่งรู้ตรงตัวนี้เข้าได้ด้วย โอ้โห รู้เลยว่าผมเล่นไม่ได้นาน โอเคปะ ต่อ เฮ้ย ไฟพริบอีกแล้ว มาดิ จึ๊บ นี่ โอ้โห เกม เกมลูกพี่จะง่ายไปไหนครับเนี่ย โอ้ <laughs> พูด พูดเหมือนเล่น เล่นเซียนเลยตัวผม ให้ตายเถอะ <laughs> ชึบ ยี่สิบสาม โอ้ โคตร โคตรมืดเลย โอเค อืม เอาไม้กางเขนอยู่แหละ ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ด เฮ้ย เฮ้ย ไกลแล้ว เราจะเจอซีกันทุกคน มา ดี ไอ ชึบเข้า ขออนุญาตเก็บเหรียญแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมกลับมาหา อ่า โอเค อิ่มเลย <laughs> แล้วก็ได้เป็นทางหน้าของ อ่า ล็อกพิก มา มาด้วย ไป โอ้โห อยาก อยาก อยากวิ่งหนีด้วย โอ้โห อยากจะวิ่งหนีซีกอะ เอ้ย สวย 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 อัน อันนี้ดี ไม่ใช่ห้องท้ายๆ มา นี่ หัน หันหน้าเข้าใส่เลย ไม่ มาดี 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 ดี ไอ ซีก มา เฮ้ย โอ้โห เว้ย อืม ผุดขึ้นมาจากน้ำหมึก อือหือ ท่าวิ่งอย่างเท่ ไป let's go เอา เฮ้ย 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 ไม่เอาอย่างนี้ โอ้ เฮ้ย โอ้ ทางไหน ตรง เอา เอาติด โอ้ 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 ผมตาย ผมตายแน่ๆ เฮ้ย รอดว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค เฮ้ย มัน มันใกล้เข้ามาแล้ว อ้า อย่า ไม่ เฮ้ย อ้าว <laughs> รอดโว้ย รอด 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 <laughs> เอ้ย อ๋อ เอ้ย โอ โอ โอเค มี มีทางเข้า เข้าเดียวอยู่ แต่เดี๋ยวผมขอเก็บของแป๊บหนึ่ง โอ้ นึก นึกว่าผมจะไม่รอด รอดซะแล้วเนี่ย โอ้โห โคตรลุ้นระทึกเลย <laughs> ซึบ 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 โอเค อืม เฮ้ย เสียงไฟแตก เฮ้ย ไฟแตกแล้ว มา ห้องสามแปด เมื่อกี้ไฟกระพริบหรืออะไร เอ้ย ไม่ทัน โน เออ ตายโอ้ไม่ อ่ะเอาเป็นว่าก็ต้องขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูกันด้วยนะฮะสำหรับ เกมนี้ก็ <laughs> เอาจริงๆคือผมเคยผ่านด่านหนึ่งร้อยมาแล้วแหละแต่ <laughs> คลิปนี้คือเป็นคลิปแบบตัดตัดจากไอ้คลิปอ่าเกมที่แล้วก็คืออ่า อ่าผมจำชื่อเกมไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ นั่นนั่นแหละเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะลองชวนฟิล แล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆคนอื่นใช่ ผมมีตัวละครหรือตัวละครลับอีกมากมาย <laughs> ที่ยังไม่ได้เปิดเผยอ่ะนะ <laughs> โอเคก็คือหลอกเพื่อนเพื่อนผมนั่นเองเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมอาจจะชวนเหล่าเพื่อนๆผมหลายๆคนมา ทำคลิปด้วยกันบอกเลย ทั้งมีทั้งความฮาความสนุกอะไรเต็มพิกัดแน่ๆหลังจากนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ สวัสดีฮะเจอกัน